เอาละสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงกลึงโตยเจริญยนต์นะครับ วันนี้เราก็มีเคสพิเศษจากลูกค้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเคสพิเศษอะไรนะฮะลูกค้า request มา อันนี้ก็นี่ฮะโอ้โหพนักงานของเรา ช่างของเรา เต็มเครื่องทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเคสพิเศษของเราดีกว่านะฮะ วันนี้นะฮะลูกค้าสั่งจากทางร้านเรานะครับ อยากทำคลัตช์มือนะฮะเวฟร้อยสิบไอนะฮะอันนี้เป็นฝาคลัตช์เวฟร้อยสิบไอนะครับเบิกใหม่เบิกศูนย์นะฮะทางร้านเราโรงกลึงโตยเจริญยนต์ก็มีให้เบิกใหม่เลยนะครับซื้อขาดตัวนี้ลูกค้า request มาว่านะครับอยาก แปลงคลัตช์มือเวฟร้อยสิบไอนะครับพร้อมวางลูกปืนประคองข้อเหวี่ยงนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ลูกค้าเป็นงานเร่งด่วนส่งเย็นนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะ ว่าช่างเราพร้อมหรือยังเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่างแล้วนะฮะ วันนี้ลูกค้า request มาแบบไหนบ้างฮะ
ก็ลูกค้าบอกว่า วางประคองขอแบบไม่มีตัวหนังสือนะครับ
อ๋อไหนดูฮะ ก็คือ จะเจาะตัวนี้เพื่อวางลูกปืนประคองนะฮะแปลงเป็นคลัตช์มือเวฟร้อยสิบไออ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะฮะ ปกตินี่งานเร่งด่วนนี่ทำเร็วที่สุดกี่ชั่วโมงครับช่าง
ก็ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ
ชั่วโมงนิดๆก็คือสามารถมาเลยงานเร่งด่วนนะฮะอันนี้เป็นเคสอ่าเป็น request จากลูกค้านะฮะลูกค้าก็ส่ง อ่าตัวข้อมูลเก่านะที่ลูกค้าไปเคยไปทำมานะครับบอกว่าอ่า การกลึงวางลูก
ลูกปืนประคอง
ลูกปืนประคองอ่าวางลูกปืนประคองกลึงมาแล้วตัวหนังสือมันยังเหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันไม่สวยครับ
แต่ครั้ง อ่ามันไม่สวย
ลูกค้าต้องการสวยๆเนียนๆครับ
อ๋อก็คือวันนี้ก็เลยเบิกใหม่เลยนะฮะตัวนี้เป็นฝาคลัตช์เบิกศูนย์เลยทางร้านเรามีมีให้มีพร้อมให้เลยนะฮะ อ่ะเราก็มาดูขั้นตอนนะฮะเป็นไงครับช่าง
เสร็จแล้วครับผม
อันนี้คือมันแตกต่างจากอันเก่า ตามที่ลูกค้า request มายังไงครับ
ก็คือตัวหนังสือครับตัวหนังสือเราปาดเราได้ปาดออกไปแล้ว
อ๋อไหนนะอ่ะมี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 อีกฝาไหม
มีครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามามาเปรียบเทียบกับฝาเดิมดูนะครับฝาเบิกศูนย์นะฮะอีนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ของเดิมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะมีตัวภาษาอังกฤษนะฮะแต่ละยี่ห้อนะฮะเวฟร้อยสิบไอนะฮะเป็น
นี่ครับ
Honda นะฮะ สลักตรงนี้เลยนะแล้วก็ทางลูกค้าไม่ต้องการให้เหลือภาษาอังกฤษเลย
ใช่ครับ
นะฮะช่างก็เลยปาดออกหมดเลยฮะนี่ไม่เหลือเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่ลูกปืนประคองถูกต้องไหมครับอ่า
ไป ครับ ครับแล้วก็ไปเชื่อม
เราก็ไปเชื่อมปิดแล้วก็มาเก็บ
ครับผม ใช่ครับ
เนียบๆละเอียดอีกรอบ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกช่างเลยว่าต้องขอแบบเนียบๆเพราะว่าลูกค้าต้องการงานที่เนียบและคุณภาพนะฮะ
ใช่ครับ
ในรูปแบบของโรงกลึงโตยยนต์ของเราอยู่แล้วนะฮะงานเนียบงานคุณภาพต้องของเราอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการเชื่อมกันเลยครับทุกคน มาแล้วอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเชื่อมเลยว่าช่าง
ใช่ครับผม
อ่าตัวนี้ อ่าจะเป็นการวางลูกปืนประคองนะฮะพร้อมกับเชื่อมปิดตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้ทำไมต้องประกบกันช่าง
อันนี้เพื่อที่จะไม่ให้ก้อนประคองเราแบบ มันเวลาเชื่อมมันจะมันจะดึงครับมันจะพลิกซ้ายพลิกขวาได้ แล้วก็มีลูกปืนแล้วก็ใส่ไปในข้อเหวี่ยงเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
ก้อนประคองเราก็ใส่ไปในข้อเหวี่ยงปุ๊บ
นี่นะฮะงานของทางโรงกลึงของเรานะฮะโรงกลึงโตยยนต์นะฮะ ท่านใดที่ต้องการงานที่เนี้ยบนะฮะ หรือต้องการงานแบบไหนให้ request บอกเราได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านเราจัดให้นะฮะ อันนี้เป็นฝาคลัตช์เบิกใหม่นะครับเบิกศูนย์นะฮะ ทางร้านเรามีนะฮะพร้อมเลยนะฮะเรียกว่า ลูกค้ามารอรับของได้เลยนะ รอรับสินค้าได้เลย อันนี้ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ เชื่อมนะครับเชื่อมปิดลูกปืนประคองนะครับ
วางประคองได้ทุกรุ่นครับ ฝาเวฟร้อยฝาคัดไนร้อยยี่สิบห้าได้หมดครับ
อ๋อ การแปลงคลัตช์ฝาคลัตช์นี่สามารถเบิกที่ร้านได้เลยไหมครับที่ร้านพร้อมพร้อมมีอุปกรณ์ได้เลยไหมครับ
มีครับพร้อมจำหน่ายจะซื้อขาดก็ได้เลยครับ
อ๋อพร้อมจำหน่ายและซื้อขาดนะครับเบิกศูนย์ทุกตัว
ครับ
นะครับ
คลัตช์มือก็ทางร้านก็มีสับครับในเคสที่ว่าเร่งรีบ
อืม
เอาฝา เอาฝามา turn ไปได้เลยครับ
อ๋อก็คือสามารถเอาฝามา turn ตัวใหม่ไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออันนี้สำหรับนี่นะเคสพิเศษนะสำหรับใครที่ต้องการเร่งด่วนแบบด่วนมากไม่รอไม่ไหวแล้วนะต้องการขับกลับเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมเอาเครื่องมาติดเลยได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับมาถึงจอดปุ๊บโยนฝาคลัตช์เข้ามาเลยครับ
โยนเข้ามาเลยนะช่างก็จะโยนกลับไปหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> นะก็นี่นะครับทางร้านเราพร้อมบริการนะฮะเบิกศูนย์หรือจะเป็นแบบสับเปลี่ยนนะซื้อขาดมีหมดเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็มาชมการเชื่อมกันเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเชื่อมนะฮะอันนี้ก็เชื่อมสองจุดเพื่อยึดก่อนนะแล้วเราก็จะ เชื่อมล้อมเลยใช่ไหมฮะช่าง
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้คือเป็นเคสพิเศษอีกตัวหนึ่งนะฮะจริงๆอ่าตัวฝาคลัตช์เบิกเนี่ยมันจะมีตัวภาษาอังกฤษคาดนะฮะอันนี้คือลูกค้าเขาต้องการที่จะเอาภาษาอังกฤษออกหมดเลยนะครับแบบให้ตรงนี้เป็นแบบใสๆเนียนๆงานคุณภาพเลยนะฮะส่งให้โรงกลึงเราทำนะฮะตอนนี้เราก็ได้กลึงตัวภาษาอังกฤษออกหมดแล้วนะครับเหลือแค่การเชื่อมอย่างเดียวนะตอนนี้คือเคสแรกที่ออกไปก็คือตัวหนังสือนะต่อไปก็คือเชื่อมแล้วก็เอาไปเก็บให้มันเรียบเนียนนะฮะอ่ะดูการเชื่อมกันต่อเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผมเลย
ครับผมก็ตอนนี้ก็ เราได้ไปเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้คือเป็น อ่ารอยเชื่อมที่เราเชื่อมเสร็จแล้วนะอันนี้ทำไมเราต้องเชื่อมให้มันใหญ่หนาขนาดนี้
เพื่อที่จะ ให้มันมีความแข็งแรงครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันร้าวไม่ให้มันแตกครับเวลาลูกค้าไปใช้งาน
อ๋อ อันนี้พอเวลาเราปาดเราก็จะปาดให้มันเรียบเนียนกว่านี้ใช่ไหมไม่ได้อ๋ออันนี้
ใช่ครับ เราก็ ตอนนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ต้องมาปาดเก็บครับ
อ๋อคือเราจะปาดเก็บให้มันเนียนเรียบเนียนไปเลยนะครับแต่เพียงแค่เราต้องเชื่อมให้มันหนาขึ้นนะครับเพราะว่าเรากลึงตัวหนังสือออกไปมันจะได้ไม่บางเกินไปแล้วก็ป้องกันการแตกร้าวด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับโอ้แล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคของทางร้านนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเทคนิควิธีการกลึงแล้วก็จะได้ดูอ่าตัวนี้อ่าลูกค้ามาทำเป็นอ่าชุดลูกปืนประคอง
ครับลูกปืนประคองกับ
นะ กับแปรงคลัตช์มืออ่าขอดูขอดูข้างในแปรงคลัตช์มือหน่อยนึง
แปรงคัดมือ นี่ครับ
อ่า อ่าตัวนี้นะฮะอันนี้เรียกว่า
ตัวนี้ก็เป็นก้อน ก้อนแปรงคัดมือครับ
ก้อนแปรงคลัตช์มือนะทุกคนเวฟ
ครับ
หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะนี่เลยเชื่อมแน่นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรากลึงพร้อมกันเลยทั้งทั้งสองอันนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีกลึงเลยนะอ่ะฝากไว้นิดนึงนะสำหรับใครนะครับที่อยากดูแบบคลิปละเอียดเลยอ่าตอน
ตอนแปรงคัดมือเจาะแปรง
ตอนแปรงคลัตช์มือ เจาะแปรง
เชื่อมอะไรประมาณนี้ครับ
เชื่อมทั้งหมดอ่าอยากดูคลิป
ครับผมแล้วก็
คอมเมนต์ไว้เลย
ใช่ครับคอมเมนต์มาเลยครับ
อ่าคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวเรามาทำคลิปแบบละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งอ่าตอนนี้เรามาดูวิธีการกลึงอ่าให้เรียบร้อยกันนะครับ
ครับผม โอเคครับก็พร้อมแล้วครับพร้อมส่งงานแล้วครับผม งานก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือกลึงเก็บงานเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบนี้เลยนะฮะ งานจาก โรงกลึงโตยเจริญยนต์ของเรานะครับ
ครับลูกค้าสั่งวางประคองกับ
แปลงคลัตช์มือ
แปลงคลัตช์มือครับผม
เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะอันนี้คือเบิกใหม่เลยนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
นะฮะเรียบร้อยสวยงามนะฮะ
ครับก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาแอบมองแล้วครับ
อยู่ไหนครับ อุ้ย
<laughs>
โอเคครับ
ครับก็ตอนนี้ก็โอเคครับพร้อมส่งงานครับผม
โอเค
ด่วนเลย ไปเดี๋ยวไปดู จัดเซตชุดครับว่ามีอะไรบ้าง ทีมงานหูร้อนครับ อ่าปิดการขายได้ตอน บ่ายสอง เนาะ
ใช่
แล้วก็ เข้าไปเบิกฝาคาร์ดมาเลย พอดีที่ศูนย์มีพอดีครับ เบิกมาสามฝาอ่าปกติแล้วก็คือในตู้เนี่ย ของเราจะมีตลอดของเราจะทำไว้ให้ลูกค้าไปซับตลอดมีของตลอด แต่ครั้นี้วันนี้ของมันหมดก็เลยต้องไปวิ่งในไปเบิกในศูนย์มาครับมันกี่โมงนะครับลองดูหน่อย
โอ้ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่ง
นี่
ทุ่มครึ่งไหม โอ้โหดูนะเวลา
ครับ
เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
เดี๋ยวจะให้ดูมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
นี่เลย ฮอฮอ อันนี้ใส่หมดแล้วกล่องนี้
น่าจะหมดอยู่ครับ น่าจะหมดอยู่ ในหนึ่งชุดก็จะมี สายคาร์ดนะครับ มือคัด หูคัด ลูกเบี้ยวคัด เหรียญกดคัด น็อตตั้ง และน็อตหูคัด หล่อครับ
ใส่กล่องลงไปด้วย
<laughs> นี่ครับประเก็นนะอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่ม และ ลูกค้าลูกลูกค้าเขาไม่เอาไอ้นี่ อ่าปกติจะมีไอ้นี่นะครับหนึ่งตัว นี่ หูคัดตัวนี้ แต่ลูกค้าเขาบอกว่ามีแล้วผมมีแล้วครับพี่ไม่เอา สรุปแล้วก็อุปกรณ์ก็มีตามนี้เนาะ สายคัดหูคัดมือคัดน็อตตั้งคัดนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นชุด เอ๊ตัวนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับเป็นชุดลูกเบี้ยว เดี๋ยวขอ test ก่อน test ก่อน test ว่า เฮ้ยขวัญขวัญขวัญ อีกเจ้าหนึ่ง เขาสั่งมาไอ้นี่สิบสิบชุด แล้วก็ของร้อยสิบไอเดี๋ยวแพ็คเลย ไอ้เป้อะ มึงช่วยเลยช่วยขวัญ เอามา เดี๋ยวเทสให้ดูก่อนนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ โอเคครับใช้ได้
หนาแน่น สุดยอด
โอเค
งานเนียบเรียบร้อยนะฮะ ต้องโรงกลึงโตยเจริญยนต์โคราชนะครับ
ครับผม
แยกวัดโคกไผ่เด้อพี่น้อง
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
อ่ะแพ็คอ ย่างดีปิดกล่องนะฮะ ใส่ทุกอย่างลงไปยกเว้นฝาคลัตช์
ครับ
Yeah, I got
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่ติดตามมา ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับขอฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง
ด
แจ้งเตือนด้วยนะครับผม
ี
วันนี้ขอลาไปก่อนครับถึงเมื่อยแล้วครับคอแห้งหิวหิวขอนเราแล้วครับผม <laughs> ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I make.
เย้
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.